โอ้ย สวัสดีครับ แล้วเซอร์เซตด่านด้วย ไม่เจอใครเลย เจอแล้วครับ เซเบิลเหรอ เอ้า อะไรอ่ะ เดินมาจูบหน้าเลย เดินมาจูบหน้าเลย ไป อยากอยู่เสานี้ไหมเพื่อน โอเค จุ่มกันสองเครื่องเลยครับ เอ้ยสองคน สองเครื่องอะไรล่ะสองคน มาเลยครับ มากระทืบแรงก่อน เปิดตู้หา แล้วเราเซอร์ไพรส์เลยหรือเปล่า โอ้โห ไม่ได้อยากจะซ้ำนะ แต่เราเปิดแล้วเราเห็นนายอะ เอ้ยเขามีเบิร์กแมวทำไมเขารู้วะว่าเราแบบจะมา หรือเขาน่าจะรู้ว่าเรามีบาร์บีคิวครับ บาร์บีคิวบวกพริกสด เอา พิลีออน พิลีออนเอส เอา ย่องเพื่อ อ๋อ พิลีออน เออลีออน ขอแขวนหน่อยครับ ยังไม่ได้แขวนนานเลยลีออน หิมะตกซะด้วย แม่มันจะมาปั่นต่อนะ ตรงเนี้ย อันนี้มีบิดเบือนครับ แต่มันมี2คนอยู่เครื่องนี้ปะ อ๋ออยู่เครื่องนี้ครับ เห็นนะเพื่อนเซเว่น เฟสสุดท้ายปะเนี่ย ลีออน ผ่าตัดมุมโอ้โหไม่โดน เปิดตู้ อ้าวไม่เจอใครอ่ะ โอ้พี่ก็เงียบเกิน โอ้โห ไอคนนี้น่ากลัวครับเพราะว่าเขามีบิดเบือน เราต้องเอาเขาออกก่อน ไม่งั้นเราจะ เล่นกับเขายากครับ เพราะว่า เราแพ้ทางจัดๆเลย โอเคเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่อง มา ปั่นก็กระทืบอยู่นี่แหละ เดี๋ยวเราไปเช็คเครื่องก่อนครับ เรากระทืบก่อนไม่รีบ ง้างมาแต่บางลำพู มี perk ไลท์อ่ะ โดดแล้ววิ่งเร็วเลย อุ้มเลยแค่นั้นไม่สนว่าใครจะวิ่งมาพับ แขวนเลยครับ ไม่เจอใคร ได้ยินเสียงผู้หญิงแวบๆเมื่อกี้ หูดีเกินไปหรือเปล่า ยังปั่นต่อแล้วก็กระทืบต่อครับ โอเคเดี๋ยวเรากระทืบไม้ออกก่อนนะ เดี๋ยวเราพังบุญก่อนครับเขาจะได้ ไม่เล่นง่ายเกินไป โดด วิ่งฉลุยวิ่งฉลุย เอ้าเซเบิล เซเบิลวอร์ด เซเบิลวอร์ด เครื่องนี้แรงครับใครมาปั่น มีบูนตรงนี้เหรอ โอเค เครื่องห้องสมุดนะอย่ามาแตะไว้เฉยนะ มากูกระทืบนี่ก็ได้มาให้ตี้มันล็อกไปเลย ถึงกับสะดุ้งไปเลยการกำที่มันพอดีนี่มันอะไรกัน แล้วมาเจอเฟิงหมิ่นครับ ไล่เลยแล้วกันเฟิงหมิ่นน่ายังไม่โดนแขวนนะ เฟิงหมิ่นชุดตำรวจเหรอนี่ชุดสวยจังเลย มีห้องวีอยู่ข้างล่างเราครับแต่ว่าเราจะมาเอาเสานี้นะ เราจะแขวนไกลๆให้มันเห็นออร่าครับ อุ้ย ทะลุปะ โอเค ใครมันบังอาจเซตด่าน จะมาเซตด่านจู๊ผมหรือ ข้อมูลอีกแล้วครับ โทเทพมันเยอะจังวะด่านเนี้ย ตัวนี้เงียบครับ ขณะรอรีชาร์จแล้วก็เปิดตู้ครับ โอเค เหมือนเห็นอะไรป่ะเมื่อกี้ มันเห็นอะไรป่ะเมื่อกี้ <laughs> ผมเห็นคุณเข้าตู้นะในออร่า ผมก็มองออกแค่นั้น เฟส2ไปครับ ปั่น2แยกมาช่วย1เราไปไล่คนปั่นกันครับ มันบูนอีกละ บูนลบรอยเหรอ ไม่ ไอพวกนี้สายบูน ทางบูนทิ้งกันครับ ผมได้ยินเสียงคนเจ็บนะเมื่อกี้ น่าอยู่ข้างบนกันครับ โอ้ติด ติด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  เรายังไล่อย่างต่อเนื่องครับเหลือ3เครื่องแล้วนะ เรายังไม่กระทืบเครื่องนี้ดูออร่าหน่อย โอเค ถึงเลือดหนึ่งเนื้อแค่นั้น โอ้เสาอยู่นี่พอดี ออกไปเลยครับลีออน เอส เครื่องนี้ก็เริ่มเงียบแล้วนะ แต่เครื่องนี้แรงครับ เซเบิล วิ่งขึ้นอีกแล้ว เสียงอันนี้มันดังมากเลยอะเสียงเครื่องเสียงอะไรไม่รู้ เปิดตู้หาดีกว่าครับ เฮ้ยไม่ทิ้งรอยด้วย ไหนวะห้องบุญ น่ารำคาญชิบหายไอ้บุญนี่แหละ นี่ไง แม่งก็ขยันบุญชิบหาย มาละเพื่อน โอ้โหแล้วมันแยก โซนแบบนี้ เราต้องเช็คตรงนี้ครับ อุ้ย ลังเลเหรอ ลังเลลังเล เครื่องนู้นเสร็จ โอ้แล้วเนิร์ดอะไรเนี่ย เดี๋ยวเรา เช็คหน่อยสิ ไม่เจอครับ เขาน่าอยู่แถวๆนี้แหละ มันเหลือเครื่องแค่นี้ครับ และเสียงนี้มันอย่างดังเลย เห็นรอยเท้าแวบๆไปไหนละ อย่าเนียนกันสิเพื่อน เผื่อมันมาบูนนะ โอเค ให้ไปทำอะไรตรงนั้นนะ อ๋อ บูน บูนอีกแล้ว เอาดิ ระหว่างบูนกับทุบอ่ะ อันไหนเร็วกว่ากันเพื่อน มันเล่นเนียนจัดเลยครับ เริ่มจะเนียนกันละ มา ไม่มองหลังเหรอ ไม่มองหลังเหรอ เพื่อน ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ไป บูนอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอเพื่อน เอ้าผมหาเสาไม่เจอครับ โอ้โห เรียบร้อยหาห้องวีไม่เจอหลุด มาขอแก้มือ เมื่อกี้หาห้องวีไม่เจอ ห้องวีมันอยู่ตรงไหนวะ อ๋ออยู่ในนี้ อย่าดิ้น เพื่อน โอเค เขามีโอกาสเดินผ่านทางนี้นะครับ น่าจะวิ่งออกซ้ายไปครับแต่เครื่องได้แรงละ แล้วเราบิงลงมาลึกเกิน อยู่ไหนกันสิ โอเคอยู่ฝั่งนู้นครับ เราเห็นรอยวิ่งนะ ถึงกับกรีดสองรอบ เอ้าไปไหนวะ โอ้โหสายตาผมแย่มาก อะไรวะเนี่ย นี่ต้องใส่แว่นแล้วนะ ตีแค่นี้ก็หลุดหาย โอ้โห ทั้งเดินติดทั้งตีหลุด อะไรกันครับเนี่ย หิวกันแล้วครับ มันเสียงไอ้เครื่องอันนี้หรือเสียงบูนวะ ผมงงชิบหายเลยตอนนี้โอ้โหย่องอยู่ตรงนี้เพื่อน อ๋อ เจนนะ โอเคเราเห็น นะ ตายเลยปะเนี่ย แขวนเลยแล้วกัน โอเคไม่ได้เซตหลุม ดวงดี เองก็รอดเซเว่น มันวิ่งไปแล้วครับ มันวิ่งผ่านหลุมไปเหรอ <laughs> เองวิ่งผ่านหลุมมา เองก็วิ่งไวไปเพื่อน เฟิงหมินนายเปิดประตูออกไปเลยไหม เอ้า ที่ไหนอะ หรือมันมีกุญแจวะ มีกุญแจเหรอ เฟิงหมิน หรือเนียนรอเปิดประตูหรือยังไง เอ้า อยู่ไหนอะ โอ้จำใจเลย อยู่ตรงไหน <laughs> ทำอะไรอยู่ตรงนั้นวะน่ะ หาเพื่อน อยู่ไหนอะ <laughs> แอบจนตายอะ